ครับ สวัสดีครับวันนี้ Neezgadget จะมาแนะนำตัวลำโพงรุ่น SP4 ของเรานะครับ ซึ่งเป็นลำโพงสองทางนะครับ ขนาดพอเหมาะทีเดียวนะครับ เป็นลำโพง near field ได้ด้วยนะครับ เนื่องจากฟังใกล้ๆเนี่ยก็จะให้คุณภาพเสียงได้ดีเช่นกันครับ โดยลำโพงสองทางของเรานั้นวูฟเฟอร์ขนาด สาม นิ้วนะครับ เป็นวูฟเฟอร์คุณภาพของ Vifa นะครับ โดยตัวกรวยเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมฉีดครึ่งรูปนะครับ บางแต่เบานะครับ แล้วก็ ตัวยางขอบ rubber นั้นก็ให้ตัวได้ดีมากนะครับ ก็จะจับแล้วก็จะมีความรู้สึกนิ่มนะครับ แล้วก็ตัว tweeter ของเราก็เป็นโดมผ้าไหมนะครับ ขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ ให้เสียงได้หวานแล้วก็ใสทีเดียวนะครับ ในขณะที่ ลำโพงนั้นก็ไม่ได้เจาะรูใส่หน้ากากแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเราใช้การฝังแม่เหล็กเข้าไปข้างในเพื่อให้ความสวยงามนะครับ ในการ ติดหน้ากากนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการใช้นะครับ ไม่ต้องถอดให้มันขาหักเหมือนอย่างที่เราเคยใช้แล้วก็ดึงไปดึงมาขาหักนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็เป็นขั้วลำโพงนะครับ ซึ่งใช้ขั้วคุณภาพสูงนะครับ เป็น binding post นะครับ ชุบทองนะครับอย่างดีครับ สำหรับรีวิวคลิปเสียงต่างๆ แล้วก็รายละเอียดเชิญชมในเว็บได้นะครับ ขอบคุณครับ